軽音放課後ライブ。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play 369 before นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม K-On หรือเกม K-On กดจังหวะนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะ ก็กลับมาอยู่กันใน EP ที่ 6 ป่ะ 6 หรือ 7 part ที่แล้ว 5 ใช่ไหมเออ เดี๋ยวใช่ part ที่แล้ว part ที่ 5 part นี้ก็ part ที่ 6 นะฮะ ก็โอ้โห คลิปที่แล้วนี่เป็นการอธิบายระบบนะฮะ ค่อนข้างยาวมากนะครับ ยาวจริงๆนะฮะ ก็ part ที่แล้วก็ไม่ได้เต็มอิ่มกันนะฮะ ก็คือที่หมายถึงว่าไม่ได้เต็มอิ่มก็คือแบบคือไม่ได้มาฟังเพลงอะแต่มาฟังระบบแต่ละอย่างนะฮะคือคลิปที่แล้วอะที่ต้องทำไว้เพราะว่ากันเดี๋ยวเพื่อบางคนที่แบบว่า เริ่มเล่นเกมนี้ใหม่หรือว่า คืออยากจะลองเล่นอะอยากจะรู้ไง กันไว้กันเดี๋ยวเผื่อคนมาแบบเอ้ยพี่น้องพี่หรือน้องหรืออะไรสักอย่างสอนหน่อยอะไรเงี้ยก็นะฮะคือยิปที่แล้วมันจะเรียกว่าสอนไม่ได้แต่คือเป็นการอธิบายไว้เป็นไกด์นะฮะเป็นไกด์แล้วก็อย่างที่บอกใครรู้ก็สามารถบอกในคลิปที่แล้วได้นะฮะหรือถ้าใครเขียนไว้แล้วแล้วคลิปนี้มันไม่ได้ถูกกล่าวถึง คือถูกกล่าวถึงเนี่ยก็คือว่าผมไม่ได้เอาคอมเมนต์ท่านผู้ชมมาแปะให้คนอื่นดูว่าเอ้ยระบบเนี่ยมันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้นะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะผมเป็นพวกที่ชอบอัดคลิปล่วงหน้านะฮะมันก็เลยอาจจะเห็นคอมเมนต์อื่นช้าหรือปรับอะไรได้ช้านะฮะก็อย่าพูดเยอะเริ่มกันเลย
演奏。
เฮ้ยคิดว่าหลายคนอาจจะรอดูเพลงมากกว่า ก็มาแล้วครับเพลงนี้ ตึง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 แอลเพลงนี้ก็มีคนรอคอยเยอะผมคิดว่านะ เริ่มกันเลย ก็ ยุยแหละนะ ยุยแหละ part นี้เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ part นี้เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงนี้ให้เอาไหมเล่นหมดทุกตัว ถ้าผ่านก็ผ่านผ่านก็ไม่ผ่านนะ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วไงเพลงนี้ก็บางทีก็เล่นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เซียนถึงขั้นนั้นฮะ
盛り上がってこ
มา เพราะว่าเพลงนี้มันก็ทำผมลายตาหลายรอบนะฮะ มาเอาละเอาละมันเอาละ นั้น part เนี้ยเราก็มาเล่นเพลงเนี้ยแหละทั้ง part เลย
う。
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ถ้าผมเล่น งั่งหรืออะไรก็ต้องขออภัยนะฮะอย่าคาดหวังอย่าคาดหวังนะฮะผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักพักนึงแล้วฮะฝีมือมันเลยตกไปเยอะมากฮะ เดี๋ยวผมจะขอเงียบ ฮุรุโซ คิวาวะฮิวานานาระ โซโซ กาโตเดเกริเซ เพลงนี้ชอบเป็นเพลงเปิดที่ดีที่สุดอะสำหรับผมอะ เพราะของภาค2ผมเฉยๆไม่มันไม่เพราะเท่าภาคแรกฮะ ปาเรริกาซา ยาเนมานานานา 始まるまだしねパレリガソンみんなも Here we go มาละ เข้าท่อนโซโล่ละ ยูอี มู อันนี้คือเขาอ้าง คือเรียกไงอะอ้างอิงจากในคอนเสิร์ตของ K-On ในตอนนู้นนะฮะที่ นั่นแหละครับเพราะในเพลงมันจะมีแค่พูดถึงชื่อ ง่ายมันจะไม่มีชื่ออาซึสะครับแต่อันนี้คือเขาเพิ่มนะฮะแล้วก็สับสน ผมจะขอเงียบสักพักหนึ่งนะฮะเพื่อใช้สมาธิ งังเว้ย จามีนา ไซ จีนีมา งาเนนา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  Let's go โอ้นะ part นี้ก็เป็นเพลงเนี่ยแหละครับ คนที่ชอบเพลงนี้ก็เต็มอิ่มกับ part นี้ครับ แต่ก็อาจจะไม่เต็มอิ่มที่ว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบ Guitar Hero ขนาดนั้นนะ คิดว่าอาจจะมีคนที่เล่นดีกว่าผมอีกนะฮะ เนี่ยแหละเป็นปกคลิปเลยเนี่ยแหละอันเนี้ยเป็นปกคลิปไปเลย <laughs> พูดให้คนรู้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นปกคลิปไปเลย
ギター、
ระดับดีนะฮะ
怒ってる？
ใน save เก่าของผมน่าจะเล่นไว้ได้ระดับ C หรือ B นี่แหละจำไม่ได้ละลืมนะฮะเพราะว่ามันต้องเล่นหลายรอบฮะมันถึงจะได้ ถ้ามันเล่นรอบเดียวมันไม่ปลดล็อกให้หรอกครับ หมายถึงพวกชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แหละครับเพลงสุดท้ายเรารอเจอกันคลิปหน้าฮะถ้าคนที่ชอบเพลง Don't Say Daisy รอเจอกันคลิปหน้าครับ เราจะเอาเพลงเนี้ยทั้งคลิปนะฮะ เราจะเอาเพลงเนี้ยเป็นเพลงทั้งคลิปไปเลยนะฮะของคลิปนี้นะฮะ คือเป็นเพลงดังแล้วก็เอาไปเลยสุดๆไปเลยฮะ ต่อมาก็ มุกิ มิโอะก่อนเอามิโอะก่อนก็แล้วกัน คือว่าเป็นการฝึกผมไปในตัวด้วยก็แล้วกัน ให้เล่นตัวอื่นเป็นบ้างนะ ไม่ใช่เล่นเพลงนั้นเป็นแค่ตัวเดียวนะฮะ คือมันเล่นเป็นนี่ไม่แค่ไม่กี่ตัวนะฮะ ของเพลงนั้นขึ้นอยู่ความถนัดของผมฮะ
調子いいかも。
<laughs> ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรครับ คะแนนขนาดนั้นฮะ คือใครทำได้ดีกว่าผมก็ ขิงได้ฮะ หรือไม่ก็ นะฮะ คิดว่าทำได้ดีกว่าผมก็ลองขิงมาฮะ แล้วก็ลองไปเล่น hard กันดูฮะ จะได้รู้ฮะว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะฮะ ส่วนคนที่ปลดล็อกอะไรได้หมดนะฮะ ผมก็ถือว่านับถือถ้าคุณไม่ได้ไปโหลด save คนอื่นมานะฮะ <laughs> เป็นการตักที่นี่มา ของมิโอะดูง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายนะฮะ อย่าลืมนะฮะว่าเกมนี้มันหลอกให้เราตายใจช่วงแรกๆฮะ มันเป็น trick ของเกมนี้ฮะ คือถ้าใครเล่นอยู่ก็จะรู้นะฮะว่าเกมนี้มันชอบหลอกให้เราตายใจช่วงแรกๆนะฮะ ทำให้ดูเหมือนง่ายนะตอนแรก แต่ตอนท้ายนี่โอ้โห อยู่ดีมาจากไหนเป็นชุดเลยก็ไม่รู้อะ แล้วลองคิดดูฮะ ถ้าเป็นโหมด hard มันจะขนาดไหนครับ ตัวเบสของมิโอะกับอาซึสะ ในคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะ เพราะว่ามันเป็น sound ที่ผมได้ยินจากหูฟังอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มันมีเสียงไมค์ช็อตด้วยเนี่ยแหละครับ พอได้ พอได้ พอไหว พอไหวอยู่บ้าง คือเป็นการวอร์มมือ แล้วก็เป็นการฝึกทักษะ ดึงทักษะเดิมนั้นกลับมาอีกรอบนะฮะ ยุย มิอา ลิส เป็นการที่แบบว่าได้ยินเสียง sound จากมิโอะเพลงนี้ครั้งแรกนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยได้ใส่ เอาง่ายๆคือแทบไม่ใส่หูฟังเล่นเกมฮะ มันไม่ดีนะฮะ อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ ผมก็เลยเป็นพวกที่ใส่หูฟังในยามจำเป็นหรือที่มันต้องใช้ เสียงจากหูฟังเท่านั้น ก็คือแบบ ต้องอยู่ที่เงียบเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจไปเป็นปกคลิปเหมือนกันนะเนี่ย น่าสนใจหมด น่าสนใจหมด <coughs> มันก็ไวเหมือนกันนะ เป็นเกมที่แบบ คิดจะจบไวก็ไวฮะ ถ้าว่างอะ เล่นในวันเดียวก็จบแล้วอะ ถ้าคนที่แบบไม่เบื่ออะ ผมต้องใช้เวลาหลายวันฮะ กว่าจะผ่านได้ เซฟเก่า พอมันผ่านแล้วมันไม่มีอะไรทำมันก็ไปปลดล็อกชุดเล่นๆ อันนี้น่าจะอยู่ในระดับ C หรือไม่ก็ B แค่นั้นแหละครับ ของมิโอ หรือไม่ก็อาจจะ D อ่ะ เนี่ยระดับ C ก็ถือว่าดีกว่ายุยนะครับ
みんな、ごめん。
part นี้คือเราไม่ได้จริงจังขนาดนั้นครับขอแค่ว่าให้ผมเนี่ย เล่นเพลงนี้ผ่านก็โอเคแล้วครับ ของอาซึสะนี่ อาจจะยากอยู่นะครับ แล้วก็มุกิ ริสึก็ยากริสึก็ยากจำได้อยู่ลางๆว่าเล่น save เก่าไปไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่า <laughs> ยากอยู่นะฮะ
元気出しましょう。
เกมเนี่ยคือมันจะมีระบบก็คือทำให้เราตายใจช่วงแรกแล้วก็ เรียกไงคือ ทำให้เราลายตาครับ <laughs> นั่นแหละมันคือระบบของเกมเนี่ยที่ทำให้เราติดงอมแงมได้เหมือนกันฮะเพราะความที่เราอยากจะผ่านเล่นให้จบหมดทุกเพลงนะ เอาแล้วมัวแต่พูดนะฮะ ตอนนี้ก็ เราเล่นอาซึสะอยู่นะครับ คือไอที่ขึ้นอยู่ตรงข้างล่างริมไหนอะซ้ายใช่ไหมซ้ายใช่ปะ ไอขวาดิขวาดิ มันคือที่ผมตัดต่อไว้ก็คือ ทำให้ท่านผู้ชมรู้ว่าตอนนี้ผมเล่นตัวอะไรอยู่นะครับ บางคนที่ไม่รู้ไง จะได้รู้ว่าผมเล่นตัวอะไรอยู่นะครับ ซาวแน่นอยู่นะของอาซึสะเพราะอาซึสะนี่เป็นพวกที่เล่นกีตาร์ฮีโร่ได้เหมือนกันนะครับ คือเอาง่ายๆก็ นะฮะตอนนี้กำลังสับสนแล้วนะฮะว่าจะกดยังไงให้มันถูกจังหวะฮะเพราะว่า พูดไปมันก็ นั่นแหละครับเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมแบบว่า ได้ยินเสียงเพลงอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์นะฮะ แค่ มันโดนอยู่แล้วแหละแต่คือให้มันโดนน้อยลงนะฮะ <laughs> ยุย มาแล้วท่อนโซโล่ บางอันผมอาจจะมั่วนะฮะเพราะว่า คือ ใช้ทักษะจากการเล่นกีตาร์มาผสมด้วยนะฮะก็คือแบบเป็นการรัวนะฮะ โอ้ยแต่ผมบอกเลย Don't Say Daisy อ่ะของยุยผมเล่นไม่ได้ จริง เล่นได้แต่อาจจะแบบแย่มากเพราะว่า คือโอ้โหโคตรยากเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้ว่าทำไมผมถึงบอกว่าของยุยเล่นยาก ไม่ใช่แค่ของยุยอย่างเดียวนะของคนอื่นก็ยากอยู่เหมือนกัน เงียบใช้สมาธินิดหน่อยนะ ท่านผู้ชมก็สบายมาดูคลิปเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ปะมันสามารถดู ภาพต่างๆได้ไงแต่ของผมเนี่ยดูอะไรไม่ได้ ต้องโฟกัสอยู่กับไอ ตัวที่มันต้องกดอย่างเดียวนะฮะ
今日は調子が出ません。
ต้องโฟกัสกับไอตัวที่มันมาอย่างเดียวฮะต้องกดให้โดนฮะมองอย่างอื่นปั๊บพลาดเลยฮะจริง ต่อมาก็มุกิ ผมชอบเก็บลิสึไว้เล่นตอนสุดท้ายเพราะว่า สาวกองมันแน่นนะฮะพอมันใส่หูฟังเล่นนะฮะ ลองดูลองดูใครอยากใส่หูฟังเล่นก็ลองดูได้ฮะมันจะได้ยิน sound ดีกว่าหรือใครมีลำโพงดีกว่าก็จะได้ sound ที่ดีกว่านะฮะ ผมอาจจะไม่เล่น hard ให้นะเพลงนี้ แล้วก็พูดดักคลิปหน้าไปด้วยนะฮะ Don't Say Daisy ผมก็จะไม่เล่น hard นะฮะมันยากเกินไปกว่าที่ผมจะรับไหวนะแค่ normal ก็ จะตายอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่ใครชอบมุกินะฮะก็จะสามารถได้ยิน sound มุกิได้ดีขึ้นนะฮะ แต่อาจจะได้ยิน ไม่ได้มากนะฮะเพราะว่าเสียงไมค์ช็อตแล้วก็มีเสียงผมบวกเข้าไปด้วยนะฮะ เพื่อกันไม่ให้คลิปมันโดนลิขสิทธิ์เยอะเกินไปนะฮะเกือบพลาดนะครับเมื่อกี้แหม นับถือคนที่เล่นได้ระดับ A หมดทุกตัวของเพลงเนี่ย แล้วก็ระดับ S บอกเลยเลยว่าพลาดแบบแทบไม่พลาดอะระดับ S อะถึงจะได้แล้วต้องคอมโบได้ดีด้วยนะ ของมุกิดูง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วมันเอาแล้ว โอเค โอเค อาซึซา มิอา ลี มูกิ เฮ้ยได้ไงวะ งงเลยเมื่อกี้ทำได้ไง คือมันรัวมากเมื่อกี้ จริงๆมือข้างที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นข้างที่เอาไว้ดีดกีตาร์ฮะมันไม่ใช่ข้างที่เอาไว้จับคอร์ดนะฮะแต่งงว่ามันรัวได้ยังไง เพราะจริงๆข้างที่จับคอร์ดมันต้องได้กดโน้ตเยอะกว่านะฮะ คือใครฝึกกีตาร์หรือ คือใครฝึกกีตาร์ก็เอาเกมเนี้ยมาเล่นเพื่อแบบว่าเอาไปพัฒนาแบบ ความไวในการเปลี่ยนคอร์ดได้นะฮะก็คือที่ผมพูดเงี้ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ เดี๋ยวไปพูดตอนไอ้นี่ดีกว่า ตอนนี้มันต้องใช้สมาธิ เอาแล้วเอาแล้ว มันทำสับสนอย่างเงี้ยบ่อยมาก โอเค คือเอาง่ายๆใครเล่นเครื่องดนตรีอ่ะหรือโดยเฉพาะกีตาร์หรือเปียโนอ่ะเอาเกมเนี้ยไปฝึกได้อะ มันพัฒนาเรื่องการที่แบบว่า การสมมุติเล่นกีตาร์เราก็สามารถพัฒนาในการเปลี่ยนคอร์ดได้ไวมากขึ้นฮะเพื่อแบบว่าทำให้เรามีความรู้สึกไวไวแบบต่อความคิดนะฮะ
まだまだいける気がする。
มันช่วยได้จริงฮะเพราะว่า เป็นเกมที่แบบ คุณตั้งปุ่มไว้อะหรือไม่ได้ตั้งอะต้องไวมากอะ แล้วก็ ถ้าไม่ได้เล่นเปียโนหรือกีตาร์ก็สามารถเล่นกลองเบส เบสก็ด้วยเบสก็ด้วยเบสกับกีตาร์ เปียโนอันนี้ก็ ฝึกได้นะฮะ กลองหรือเครื่องดนตรีอะไรอื่นๆอย่างเงี้ยก็ฝึกได้ฮะเพื่อแบบว่าเป็นความแบบว่าเฮ้ยเราสามารถแบบ คือปกติอะเราพัฒนาได้กันคือคนเรามันต้องพัฒนากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราสามารถมาพัฒนาได้ยิ่งมากขึ้นนะฮะกับเกมนี้นะฮะ มันจะฝึกคุณได้นะฮะ ความไวต่อความคิดนะฮะ ต่อมาก็จะเหลือริสึนะฮะซึ่งมิโอะก็ไอยไม่ใช่มิโอะซึ่งมุกิ เราก็เล่นไปได้ระดับ B นะฮะก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคกว่าตัวอื่นของในเพลงนี้นะฮะ นอนเซเดซี่ไม่ต้องหวังฮะ อาซึสะผมอาจจะพอโม้ได้อยู่แต่ถ้ารอบจริงเล่นนี่ก็ไม่รู้จะยังไงนะฮะ มา ริสึนี่ยากอยู่ มันจะมีไปเปลี่ยนช่วงท้ายๆอยู่บ้างนะฮะ หรือใครดูคลิปนี้ก็ลองใส่หูฟังได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น sound เดียวกับผมหรือเปล่านะ มันจะได้ยิน sound ชัดมาก ถ้าใส่หูฟังอะเอาง่ายๆแล้วก็จะได้ยินเสียงไมค์ผมช็อตดังมากกว่าเดิมนะฮะ กับเสียงผมนะฮะ <laughs> แต่ลองดูได้อาจจะได้ยิน sound ชัดกว่าเดิมนะฮะสำหรับคนที่อยากลอง ฟัง sound แบบชัดๆนะฮะ ผมจะลองเงียบให้บางฉากก็แล้วกันนะ มาเลย พากให้นะฮะ คือผมคิดว่าหลายคนเนี่ย ชอบเพลงนี้เยอะอยู่แล้วแหละ มันเพราะนะฮะ ผมยังไม่ได้ลองไปแปลความหมายว่าสรุปความหมายมันแปลว่าอะไรนะฮะเพลงนี้ คือไปแปลแล้วก็ลืมนะฮะ ก็ว่าเดี๋ยวจะลองไปหาแปลอีกรอบนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เริ่มพลาดแล้ว UE อืม โอเค อืม โอเค เงียบมานานพอละ เอ้ย อืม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  อืม คือเอาจริงๆอะ เล่นเครื่องดนตรีง่ายกว่ามาเล่นเกมนี้อีกนะครับ บางอันเนี่ยเครื่องดนตรีบางอันอะในชีวิตจริงเล่นง่ายกว่ามาเล่นในเกมนี้อีกครับ ไอเกมนี้คือแบบเครื่องดนตรีบางอันเนี่ย มันเล่นยากครับแต่ว่าในเกมนี้มันก็ยากกว่าอีกครับ เออ อืม ซามิอาซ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 ามิซานะ อืมอืม โอเค เต็มอิ่มกันไหมท่านผู้ชม เต็มอิ่มไหม อยากให้เล่นเพลงไหน คอมเมนต์มาได้ฮะเดี๋ยวเล่นให้หมดทุกตัวบางเพลงนะ
あれ、
แค่บางเพลงนะฮะ
リズム記号うまくいってない。
ไม่หมดทุกเพลงนะฮะได้แค่บางเพลงเอาหาเอ้ยเผลอกดเล่นอีกรอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกดออกได้นะฮะ โอเค อยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์มาฮะเดี๋ยวเล่นให้ฮะเดี๋ยวเล่นให้แค่บางเพลงนะฮะ ผมจะเลือกเพลงที่สามารถเล่นได้จริงๆนะฮะเพื่อให้เกมเนี้ยมันมี EP ต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมามีส่วนร่วมอีกนะครับ ส่วนเพลง Don't Say Daisy ไว้เจอกัน part หน้าฮะ รอได้เลยฮะรอได้เลยเราจะได้เต็มอิ่มกับเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะฮะ รอได้ใครชอบเพลงนี้โปรดติดตาม ไว้นะฮะติดตามช่องผมนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยฮะแล้วก็กด ไลค์ไว้ให้ผมด้วย หรือถ้าไม่กดไลค์ก็กดติดตามผมกับกระดิ่งไว้แค่นั้นพอนะฮะหรือคอมเมนต์ไว้ว่าผมรอเพลง Don't Say Daisy ใน part หน้านะครับก็ได้หมดนะฮะมานะฮะ โอเค เราก็นอกเรื่องกันไปละ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่มาขอเสียงลิสเดี๋ยวผมขอพากย์เป็นเสียงลิสเท่าที่ผมพอทำได้นะก็สำหรับวันนี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอค่าดีกว่า ไม่ให้เอาเสียงลิสแบบเอา เอาใหม่ ก็สำหรับ part นี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะก็อย่าลืมตั้งใจเรียนละไว้จากสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอกินข้าวตรงตามเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวู้โอ้ยตอนนี้สับสนไปหมดแล้ว